สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาพบกับเนยนะคะ วันนี้เนยจะพามาทำยำขนมจีนหรือว่าซาวข้าวปุ้นนั่นเองค่ะ ใส่ปลาร้าเลยนะคะ ใส่1ทัพพี 2ทัพพีพอค่ะ กลัวจะเค็มนะคะ แล้วก็ใส่อูมามิพอควรนะคะ กินเยอะไม่ดีนะคะ เดี๋ยวกระดูกพรุน แล้วก็ใส่พริกค่ะ ใส่น้ำตาลนะคะ แล้วก็ยำให้เข้ากันค่ะ คนให้เข้ากันเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปทำคลิปเก็บหมากยางให้ดูนะคะ กินหมากยางป่า อยู่ที่ป่าใกล้บ้านนี้เลยค่ะ เดี๋ยวรอดูกันนะคะ พรุ่งนี้เดี๋ยวจะไปทำคลิปเก็บหมากยางให้ดูค่ะ กินหมากยางป่า ลูกสีส้มๆอะค่ะ เปรี้ยวๆ ยำเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมาชิมรสชาติดูค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ แต่จะใส่น้ำตาลอีกนิดนะคะ เพราะว่าเป็นคนกินหวานค่ะ ยำขนมจีนหรือว่าซาวข้าวปุ้น ที่คนอีสานเรียกค่ะ ข้าวปุ้นน้ำปลาร้าค่ะ ยำใส่น้ำตาลผงอูมามิ แล้วก็พริก แล้วก็ปลาร้าค่ะ ขนมจีนซาวน้ำปลาร้าค่ะ บรรยากาศหน้าบ้านที่จะเหมือนทุ่งนานะคะ คืออยู่บ้านนอกค่ะ <laughs> จะมีเสียงกบร้อง เสียงจักจั่นด้วยค่ะ เสียงจิ้งหรีดค่ะ กินเลยนะคะ มากินด้วยกันนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ หน้าบ้านเย็นสบาย มีเสียงจิ้งหรีดร้องเจี้ยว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 ด้วยค่ะ บรรยากาศคือดีมากเลยค่ะ เย็นสบาย ช่วงนี้ก็รักษาตัวกันด้วยนะคะ เก็บตัวอยู่บ้านค่ะ อย่าออกไปเที่ยวไหน กลัวโรคค่ะ อร่อยมากเลย หวาน เพราะว่าเป็นคนชอบกินหวานค่ะ ซาวข้าวปุ้นก็กินอิ่มไปแล้วนะคะ ตอนนี้ก็จะมาตามด้วยผลไม้หวาน ตบด้วยของหวานค่ะ แคนตาลูปสีส้ม แล้วก็ฝรั่งนะคะ กินกันเลย อร่อยนะคะ แคนตาลูปที่นี่คือ ปลูกธรรมชาติค่ะ ไม่มียา ไม่มีอะไรนะคะ คือที่แถวบ้านนี้เขาปลูกเองค่ะ รสชาติจะหวานกรอบอร่อย จะไม่มียาฆ่าแมลงอะไรนะคะ คือที่นี่แถวอำเภอท่าอุเทนนี่ค่ะ เขาจะปลูกเอง เขาจะทำเป็นหมู่บ้านเลยนะคะ ก็จะมีมาวางขายข้างทางค่ะ ก็เลยพอดีไปแถวนั้นพอดีก็เลยแวะซื้อมากินค่ะ โลละ25 บาทค่ะ อร่อยมากเลยนะคะ กรอบหวานอร่อย หวานค่ะ มากินด้วยกันนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ อร่อยค่ะ หวาน หอม กรอบ นี่นะคะ แคนตาลูปหวานๆ อร่อยอร่อย กินด้วยกันค่ะ อร่อยนะคะ อร่อยค่ะ ฝรั่งก็ปลูกเองนะคะ แต่รสชาติมันจะไม่หวาน ไม่อร่อยเท่าฝรั่งที่ซื้อตลาดนัดค่ะ คือรสชาติมันจะฝาดๆค่ะ ไม่อร่อยเท่า บ๊ายบายค่ะ ลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งกิ้งกิ้งให้น้องนับตังค์กับแม่เนยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ